คลาสสิก แปดสิบแปด นะคะ สาวๆ คนไหนที่บอกเลยว่าเป็นสายลุยอยากหากระเป๋าที่เป็นเพื่อนคู่ใจทั้งไปทำงานนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ใบนี้เนี่ยครบจบแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นกระเป๋านะคะ สไตล์มินิมอลมินิใจไม่ว่าเราจะเป็นสายคาเฟ่หรือเป็นสายเอาไปทำงานบอกเลยว่าใบเนี้ยครบมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานไปพร้อมกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะ เราจะได้รับปุ๊กปิ๊กคนนี้ไปด้วย น่ารักมาก ดีไซน์คือแบบดูดีแล้วถอดออกได้นะคะ แต่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะตรงนี้เนี่ยนะคะ ด้านหน้าด้านหน้านะคะ ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยคือเปิดมาปุ๊บนะคะ พี่ๆ จะเจอกับช่องที่แบบโล่งๆเนาะใส่โทรศัพท์มือถือได้เลยแบบสบายๆ โอเคไหมคะ ทีนี้พอเปิดมาเนาะนะคะ ช่องหลักของเขาจะเป็นประมาณนี้ไอให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงเนาะฝั่งนี้เนี่ยจะมีเป็นซิป safety เนาะใส่สมุดบัญชีธนาคารนะคะพาสปอร์ตนะคะ ใส่ไปเลยและด้านล่างเขามี double layer เป็นโซน cosmetic เลยนะคะ สามารถใส่ลิปสติกได้นะคะสามแท่งยาดมตรงนี้ก็ใส่ได้นะ หรือว่า mouth spray ก็ได้ แล้วก็สามารถใส่ตลับแป้งอันเบอร์เรอได้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาจะมีช่องใส่ปากกาให้ สาม ด้ามไปเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ของอเนกประสงค์ power bank นะคะ กระดาษทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งของเรา คือใส่ไปเลยแล้วฐานคือกว้างขวางมากให้ดูค่ะ ใส่สมุดโน้ตจะใส่อะไรเลยบอกว่าสาวๆ ไม่ว่าเราจะต้องการแบบว่าใส่ของอะไรนะ ใบนี้ใบเดียวเนี่ยก็คือได้จริงๆ และทีนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังทรงนี้เนี่ยจริงๆเขาจะทำมาแบบดีไซน์เรียบง่ายมินิมอลมินิใจนะคะ เปิดมาปุ๊บนะคะ นี่ก่อนให้ดูมีช่องอเนกประสงค์ให้อีก สอง ช่องนะคะ และสายตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกและเปลี่ยนได้ สายแรกที่เราจะได้ไป มันก็จะขึ้นไหล่แบบนี้เป็นไง ดูแบบไปทำงานดูลุคแบบดูดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการสายที่เขาบอกว่าเหมือนเป็น crossbody เนาะเขาก็จะให้สายตัวนี้ไปด้วยให้เราสามารถสะพาย crossbody ได้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าทนทานนะคะ ผ้าเป็น deluxe nylon กันน้ำนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอาไปเปียกฝนโดนอะไรบอกเลยว่าน้องทนสุดๆ ใช้งานได้สุดๆนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขามาด้วยกันทั้งหมด ห้า สีค่ะ สีที่ไอสะพายอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คือ Canarian Red นะคะ สาวๆ ที่ต้องการแบบว่ากระเป๋าให้ทำให้ลุคเราดูเด่นขึ้นนะ สีนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ถัดมานะคะคือสี Smoke Gray นะคะ สีนี้เนี่ยไอบอกเลยว่าจะเป็นสีที่แบบลุคสุด cool ดูทันสมัยมากๆนะคะ และถัดมาตัวนี้เลยนะคะ น่ารักมาก Mocha Mousse นะเหมาะกับสาว soft สาวหวานนะคะ ตัวนี้เนี่ยละมุนสุดๆค่ะ ถัดมาเลยนะคะคือ Dark Brown เป็นสีน้ำตาลเข้มๆ ที่ทำให้เราดูสุขุมดูอบอุ่นนะคะ สวยมากและยังมีอีกสีหนึ่งนะคะ เอาใจสาวๆ Classic Black ค่ะ ไปไวมาไวแน่นอนสีนี้ match ได้กับทุกลุคการแต่งตัวเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดไปพร้อมกันเลยนะคะ ความกว้างนะคะจากซ้ายไปขวาของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามสิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกนะรุ่นนี้เนี่ยก็คือ สิบ เซนติเมตรค่ะ และความสูงนะคะจากบนลงล่างตรงนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักก็เบามากแค่ สองร้อยหกสิบห้า กรัมนะคะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเลือกสีได้แล้วนะคะ ต้องรีบจัดเลยใบนี้ใบเดียวนะคะ บอกเลยว่าลุคไหนก็เอาอยู่ค่ะ